อาหารที่มีชื่อเสียงมากๆครับ มีชื่อเสียงที่ลอนดอนมากว่า ยี่สิบห้า ปี เป็นร้านอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมครับ
และถือว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่สามของโลกด้วย และก็เป็นสาขาแรกในเอเชียด้วยค่ะ
น่าสนใจมากๆครับหิวแล้วด้วยนะครับ ตามไปเลยครับ
ถึงแล้วครับกับร้านซินยอซาซี่ร้านอาหารอิตาเลียนระดับ ห้า ดาว ที่ได้รับความนิยมจากเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ชื่อดังในกรุงลอนดอนมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ที่ได้มาเปิดสาขาที่ สาม ของโลก และเป็นแห่งแรกในเอเชียที่ชั้น สามสิบเจ็ด โรงแรมอนันตราสาทรแห่งนี้นั่นเองครับ ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีขาวน้ำตาลดำทำให้รู้สึกหรูหราแต่อบอุ่นนอกจากนี้ยังมีมุม outdoor สุดโรแมนติก ให้นั่งดื่มด่ำไปกับบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพอีกด้วย ส่วนเมนูของที่นี่ต้องบอกเลยครับว่าพิเศษสุดๆ เพราะวัตถุดิบแต่ละอย่างนั้นได้ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี และการันตีได้เลยครับว่ารสชาติของอาหารเหมือนกันทุกสาขาครับ
นะเป็นไงฝ้ายบรรยากาศของชั้น สามสิบเจ็ด ของโรงแรมอนันตรานะ
รู้สึกบรรยากาศดีมากเลยอะพี่ฟาง
ลมก็เย็นเนาะ
ใช่ไหมเข้ามาก็ได้กลิ่นอาหารแล้วตอนนี้แบบ
อืม
น้ำลายไหลแล้วอยากจะชิมแล้วอะ
เริ่มที่เมนูสลัดอะโวคาโดเบาๆ พร้อมกับ lobster สดๆ ที่มากับซอสสีชมพูจากมะเขือเทศและไลม์ทำให้สลัดจานนี้สดชื่นกลมกล่อมทีเดียวครับ เมนูหนักๆ อย่าง Tenderloin Rossini สเต็กเนื้อนุ่มจากออสเตรเลียที่ย่างให้สุกกำลังดี เสิร์ฟพร้อมกับฟัวกราสจากฝรั่งเศส เข้ากันได้ดีสุดๆ กับซอสรสชาติเข้มข้น เส้นสปาเกตตี้ที่ลวกได้สุกกำลังดี นำไปผัดกับเครื่องซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็น scallop จากฮอกไกโด ล็อบสเตอร์ และหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปรุงรสชาติให้มีความเผ็ดร้อนด้วยพริกสดตามแบบฉบับดั้งเดิมของอิตาเลียน
โอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย
ตีเดมาโอ้โห
หมดอยู่แล้วค่ะ
และสำหรับเมนูที่อินดี้รีวิวเลือกให้เป็นเมนูต้องลองประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เมนูสปาเกตตี้ lobster ที่ทางร้านได้คัดวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น lobster ที่เลือกใช้ lobster ไซส์ใหญ่จากประเทศแคนาดา และเส้นสปาเกตตี้ที่นำเข้าจากประเทศอิตาลี ผัดกับซอสสูตรพิเศษของทางร้าน จนได้ออกมาเป็นสปาเกตตี้ lobster จานนี้ที่มีรสชาติหอมอร่อยเข้มข้น ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่นี่ ห้ามพลาดจานนี้เด็ดขาด
วัตถุดิบครับคือแบบอาหารทะเลหวานๆนะครับแล้วก็เอามาผัดกับเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรนะครับแล้วก็มีความเผ็ดครับของพริกอยู่ข้างในนิดนึงครับ ผมว่าจานนี้คนไทยน่าจะชอบมากนะอร่อยมากครับ
พี่ฟาง บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะพาคู่รักหรือว่าหนุ่มๆสาวๆจะไปไหนกันดีนะคะ
อร่อยมาก ใช่
ก็มาได้กันที่นี่นะคะ เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมนะคะ ที่มีแค่สามสาขาในโลกเท่านั้นนะคะ ก็มาได้กันค่ะ ที่ซินยอซาซี่นะคะ ที่ชั้น สามสิบเจ็ด นะคะ โรงแรมอนันตรา
ทางร้านบอกครับว่ามีเมนูสุดพิเศษรออยู่ครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีกติกามาให้ร่วมสนุกด้วยนะคะกติกาจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ร่วมสนุกกับ Indie Review ร้านใหม่มาแรง ให้เพื่อนๆตอบกันเข้ามาครับ ว่าร้านซินยอซาซี่ในประเทศไทย เป็นสาขาที่เท่าไหร่ของโลก ระหว่างข้อ A สาขาที่ สาม และข้อ B สาขาที่ สิบสาม สำหรับผู้โชคดี บัตรรับประทานอาหารมูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน สี่ รางวัล รอเพื่อนๆอยู่นะครับ อินดี้รีวิวสัปดาห์หน้า เราขอพาทุกคนไปหวานกันให้เต็มรสชาติกับขนมไทยในตำนาน ติดตามกันได้ในวันเสาร์หน้าครับ
ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ เพื่อนๆนึกออกหรือยังคะว่าจะทำอะไรให้คนที่คุณรักดี แต่ว่าถ้ายังนึกไม่ออกนะคะ ลองทำเมนูนี้เป็นของขวัญดูไหมคะ กับเมนู Chicken Salad Wrap ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ แค่นำของแห้งทั้งหมดนะคะ มาคลุกเคล้ากับมายองเนสค่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อให้เมนูของเราอร่อย เราก็ต้องใช้มายองเนสที่รสชาติเข้มข้นกำลังดี รสชาติถูกปากคนไทย อย่างที่ฝ้ายใช้นะคะ เป็นสูตรแบบไมไทยค่ะ รับรองว่าอร่อยกลมกล่อมแน่นอนค่ะ แล้วเราก็นำมาห่อด้วยแผ่นแป้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับ chicken salad wrap รสชาติสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะทำทานเองที่บ้าน หรือว่าจะทำให้เป็นของขวัญในโอกาสต่างๆก็ได้ค่ะ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราก็ได้เต็มอิ่มกับวัตถุดิบขึ้นชื่อของเมืองเพชรบุรีนะครับลูกตาลนั่นเองฮะสนุกมากๆนะฝ้ายเนาะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันเสาร์เวลาเดิมนะคะ ทางททบห้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ